สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ map ทำ logo นะครับ พบกับผมครั้งแรกนะอันนี้เป็น map ทำโปรไฟล์นะครับ จะเอาโปรไฟล์ไปใส่ที่ไหนก็ได้นะเนี่ยครับเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้นะ ดู เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนเนี่ยครับมันจะเอาแบบหน้าอวตารของเกม Roblox เรามา แต่ว่ามันจะลบตาออกแล้วก็มันจะเอาแค่ส่วนหัวนะครับผม แต่ผมจะมาบอก ไอ้พวกปุ่มกันก่อนเลยไอ้ปุ่มด้านบนไอ้รีมูฟอะไรเนี่ยแหละ ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้ซื้อ ไอ้ตรงเนี้ย มันน่าจะเป็น สำหรับคนที่เล่นเป็นคอมมันจะปิดตรงเมาส์นะครับ เพื่อตอนถ่ายรูปมันจะได้แบบไม่ติดเมาส์มาด้วยนะ ส่วน ไอเนี้ยข้างล่าง Hide Shadow น่ะ มันจะเป็นปิดเงานะ ดูดู เนี่ยเงาตรงนี้นะครับ แต่ตรงด้านซ้ายนะ ตรงด้านซ้ายจะเป็นเลือกสีพื้นหลังนะครับ ก็ ปรับได้ตามใจเลย ดู ส่วนด้านขวานะครับ มันก็จะมี ใส่ชื่อเพื่อนนะ ใส่ชื่อเพื่อนแล้วก็แบบเพื่อนมันจะอยู่ตรงนี้นะ เราก็สามารถทำให้เพื่อนได้ แต่ว่ามันต้องเสีย Robux นะทุกคน เนี่ยครับ40 Robux ว้าว แบบนี้ขยับไปไหนไม่ได้เลยนะ เป็น map ทำ logo อย่างเดียวนะครับ แบบนี้เรียกคนเดียวด้วยนะ ดู โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ